ชื่อมันเหรอพี่มาสดำนี่เหรอ
ค่ะมหัศดำค่ะ
เฮ้ยต้นใหญ่เลยนะพี่
จ้ะ
มันเหมือนเป็นขนขนเหมือนพวกไอ้ลูกไก่อะไรเงี้ยเลยเนาะตัวขนมันอะพี่
อ๋อถ้าลูกไก่อยู่นี่
ใช่ไหมพี่คือข
คนละแนวคนละแนวอันนี้คล้ายๆจ้า
นทำนองเดียวกันแต่เป็นตัวยาว กระถางละเท่าไหร่ครับเนี่ยหรือขายเป็นกอ
เป็นต้นจ้า
เป็นต้น
ใช่จ้า
ราคาประมาณไหนพี่
ต้นละพันจ้า
ต้นละ1,000 บาทอ๋อมันขดสวยนะพี่เนาะอันนี้เนาะ
อ่ะก็มีต้นใหญ่ข้างหลังเนี่ย2,000ที่ดูข้างหลัง
อ๋อครับผม
จ้า
แต่ว่าต้นนี้ต้นละพัน
จ้า
ประมาณนี้เลยนะ <laughs> ประมาณหูเนี่ยนะผมว่าสูงเลย หัสดำงี้ใช่ไหมพี่
จ้ามหัศดำ
มหัศดำอ๋อครับผมอุ้งตีนหมี
จ้า
ตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นอุ้งใช่ไหมพี่ เอ๊ะแต่ข้างบนมันเหมือนกันหลายตัวเหมือนกันนะพี่คล้ายๆปรงเขาชะเมาอะไรก็เหมือนกัน <laughs> คล้ายๆกันนะพี่
ชอบน้ำแต่ถ้าตรงไม่ชอบน้ำ
อ๋อครับผม ผมจับได้ไหมพี่เนี่ย
จับได้
มันน่าจะชุ่มได้นะผมว่าน่าจะชุ่มได้
รดน้ำต้องรดตั้งแต่ข้างบนเลย
ลงมาเลยใช่ไหมพี่
จ้าลงยอดข้างบน
ครับ เอ้ยทรงสวยดีเนาะ นี่นะถ้าเกิดมอสเมิร์ดก็น่าจะขึ้นด้วยเหมือนว่านะ
จ้า
อันนี้พี่ขายราคาประมาณไหนครับเนี่ย
1,500
ต้นนี้นะพี่ใช่ไหม
ใช่ถ้าต้นเตี้ยกว่านี้ก็1,000
1,000 1,500อย่างนี้เนาะพี่
จ้า
โอ้มีหลายต้นเลย
จ้า
ใบสวยอยู่นะผมว่านะ
จ้า
เออใบมันสวยดีอะพี่
เดินซื้อได้นะคะสอบถามได้ค่ะ
เป็นเฟิร์นหรือพี่หรือเป็นอะไรครับ
เป็นเฟิร์นจ้ะชอบน้ำ
ชอบน้ำเฟิร์นลูกไก่
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
แต่เป็นกออันนี้ของเขาเองหรือเอามาอะไรมาใส่
ต้นของเขาเองเลยอันนั้นก้านเก่าเขามันเอามาไม่ได้มันสูงมาก
อ๋อแล้วก็ตัด อ๋อครับผม อ๋อแต่ถ้าเกิดมันงอก็เป็นหัวไก่อย่างนี้นะพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นใบมาแล้วเป็นยืดใบแล้ว
อืม ผลสวยเลย
จ้ะ
อันนี้ขายเป็นกอใช่ไหมพี่
800 บาทต่อใหญ่
ตอใหญ่800 บาท
แล้วก็ไซส์รองนั้น500นี่500ตรงนี้
ตรงนี้
นี่จ้ะ
อ๋อตรงนี้แล้วตรงนี้อ่ะพี่
อ่ะพวกนี้300จ้ะ
อ๋อ300อ๋อปกติถ้าเกิดว่ามันมีก้านยาวก็คือยาวยาวไปอย่างนี้เลยเหรอพี่ใช่ไหม
ก้านยาวก็เดี๋ยวจะเป็นใบคายออกมาเนี่ยค่ะใบเขาแบบนี้ นุ่ม ใช่
อันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่มันจะทยอย
ชะลูดไปงั้นเลยใช่ไหมพี่
ทยอยขึ้นเยอะๆจ้า
เซตนี้300 แต่เซตน้อยก็มีใช่ไหมพี่
อันนั้นร้อยเดียว
ไซส์เล็ก50 บาท
จ้าถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็100
อ๋อครับ โอ้ยมีจำนวนเยอะด้วยนะพี่เนาะ
จ้า
เฟิร์นปีกนก
ใช่จ้า
ขายเป็นกอ
เป็นกอจ้ะกอละ300 500 200 มี
กอละสามแล้วแต่ขนาดนะพี่ใช่ไหม
เล็กใหญ่
เฟิร์นนาคราช
นักราชก็มีอยู่ข้างหลัง
อ๋ออันนี้เฟิร์นปีกนกครับพี่
นกค่ะ
เฟิร์นปีกนก
จ้า
กระเช้าสีดาชายผ้า
จ้ะสายม่านชายผ้าม่านก็คือตัวนี้แหละ
นี่มันเหมือนกับเขากวางมุดเหมือนกันนะพี่
อ๋อจ้า
แต่ว่าคือกระเช้าสีดาใช่ไหมพี่
ใช่จ้ะ
อันนี้ขาย
800 บาท
กอละ800
ใช่
ผมมีจำนวนเยอะเลยเนาะ
จ้า
โครงการอะไรนะพี่
โครงการ23
โครงการ23
ซอย 31
ซอย 31อันนี้ร้านคุณพี่อะไรครับเนี่ย
ร้านคุณพี่อ้อย
ร้านคุณพี่อ้อยส่วนใหญ่ก็คืออยู่หน้าร้านเลยเป็นหลักใช่ไหมพี่
ใช่จ้า
มา3 วัน
3 วันเลยจ้ะ
อังคารพุธพฤหัส
จ้ะ
มาดูของกันได้เลย
อังคารของจะเยอะ
ของจะเยอะหน่อยใช่ไหมพี่มีหลากหลายขอบคุณนะพี่ขอบคุณ